คือจั่งว่าฝนสิตกให้เนาะ นี่นะครับผม คือเป็นรีวิวแหละครับ นี่ครับ นี่ครับ หนองจองจอยนะครับผม นี่แหละครับผม เหมือนแบบคือกับฝนคือสิมาแท้เนาะ คืนนี้ฝนสิตกบ่ ฝนบ่ตกเด้อครับผม คิดว่ามันฝนสิตกขึ้น คือบ่ตกให้นอนเนาะครับผม <laughs> นี่ครับผม ได้ยินเสียงนะครับ มันน่ะเสียงนกแซวๆ นะครับผม นี่ครับผม เดินไลฟ์สดนะครับผม นี่แหละครับผม นี่ครับผม ติดตามนะครับ นี่ครับผม ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ นะครับผม นี่ครับผม นะครับผม นะครับผม เสียงสัตว์นะครับผม แต่ได้ยินเสียงนกฮ้อง ฝนสิตกบ่ครับ เมื่อคืนนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ